สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ สูตรตารางนะคะ บ่ได้ออกสื่อหลายงวดละออกเนี่ยค่ะ สูตรตารางนะคะ จับ 16 คู่ 16 ชุดนะคะ ลองดูเด้อ จับเข้า 01 ตรงๆ นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้จักรยานนะคะ หลายๆ คันในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ ตัวนี้นะคะเป็นเลขกำลังวันนะคะ กำลังวันของเรานี่กอดกันมาดีดีๆ ค่ะ 01 นะคะ กอดกันมาเองเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เข้าไปเต็มๆ นะคะ ตรงๆ ด้วยนะคะ 701 เนาะ นี่นะคะ ตารางเรานะคะ แตก 4 ตัวนะคะ ในรอบประวัติศาสตร์นะคะ ตารางเราเนาะ นี่ทุกคนนะคะ 480 701 นะคะ 0701 นะคะ 701 แล้วก็ 07 นะคะ หลายๆ ท่านนะคะ หลายๆ ท่านก็ปังปุริเย่กันไป โอ้ จับ 701 กันได้เยอะแต่หวยมาแต่ไสวะเฮ้ย หวยดังบ่จ้ะ สายหาเลขดังเอ้ย ทำงานเด้อ สายหาเลขดัง <laughs> สายหาเลขดังต้องทำงานเด้อค่ะ เอามาส่งแอดข่าว มาส่งแอดเลย สายหาเลขดังค่ะ เป็นประโยชน์นะคะ เลขดังนะคะ โอ้ แต่ว่าช่วงนี้เลขดังมากเนาะจ้ะเนาะ อู้ เลขดังเดินเสยค่ะ ไม่มีใครกล้าทุ่มเลยนะคะ จะไม่ไปก็ไม่ได้นะคะ เพราะมันก็ออกจริงๆ นะคะ โอ้ย มาเสยว่า 01 ค่ะ 01 07 นะคะ มื้ออื่นมันก็สิเป็น 06 ไปจั่งซั้นแหล้ว ตัว มื้ออื่นก็สิออก 06 63 นะคะ 37 นะคะ ทุกคน มื้ออื่นนี่ละ แอดสิอัดหนักๆ เบิ่ง มีทุนเลยเด้ มีทุนมีรอนนะคะ กาแตกสามตัวตรงอย่างเดียวได้ ขอโชคขอลาภเนาะทุกคนเนาะ ช่องของเรามีหลากหลายแนวทางนะคะ สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ตัวนี้เป็นตารางนะคะ ตารางไม่ชอบตัวไหนตัดออกได้เลยนะคะ โอ้ย ถ้าศูนย์มาอยู่ตรงหลักร้อยนี่มันจะเป็น 001 โอ้ โหดเกินนะคะ เอา ถ้ามันออก 001 จริงๆ มันก็โหดเกินนะคะ ทุกคนนะคะ 480 นะคะ 701 นะคะ โอ้ หนึ่งมาอีหลีเหอะ ที่จริงหนึ่งมันก็อ่อนกำลังนะคะ วันพุธที่ผ่านมานะคะ แต่ก็มาได้เนาะ โอ้ สูตรดังเขาเจ๋งอีหลีว่า สูตรดังนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็มีดี โชคดีนะคะ ที่แอดไม่หนีเลขดังนะคะ แอดนี่เป็นคนชอบหลบเลขดังมากๆ เลยนะคะ เห็นเลขดังๆ นี่ข่อยหนีโลด ข่อยแล่นหนีโลดได้ เห็นเลขดังนี่บ่ได้เด้ ข่อยย้าน นี่นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ เม็ดเดียวทำยังแอดว่าซั่นติ โอ้ย บ่ทันละเฮ็ดอยู่จ้า โอ้ย ค่ะ ติดอันนี้อยู่ค่ะ โอปป้า ซีรีส์ <laughs> กำลังทยอยทำค่ะ ทำไปด้วย ดูซีรีส์ไปด้วยนะคะ โอปป้า โอปป้า <laughs> กำลังเบิ่งโอปป้าอยู่จ้ะ โอ้ย เบิ่งแต่ซีรีส์ยังวะ เอา คลายเครียด คลายเครียด เครียดกว่าเก่าอีกจ้ะ เอามาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ ตารางของเรางวดนี้นะคะ หลักลงหลักร้อยก็ให้ดูไปแล้วเนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปนะคะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปทีเดียวเลยนะคะ อ่ะ มาดูนะคะ ตารางวันศุกร์นะคะ ทุกคนนะคะ 3 4 5 6 นะคะ 3 4 5 6 นะคะ เลขกำลังวันนะคะ 3 4 5 6 นะคะ จับคู่นะคะ เลขแปลกเฮ้ย งวดนี้นะคะ เลขเป็นตาย้านอยู่จ้ะ 48 47 46 45 นะคะ 38 37 36 35 28 27 26 25 นะคะ 18 17 16 15 นี่คือ 16 ชุดนะคะ 16 คู่บนล่างของเรานะคะ จาก 18 เหลือ 16 16 มา 12 12 แล้วก็ขึ้นมา 16 อีกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเลขมันขยับตลอดเวลานะคะ เราไม่ขยับตามแต้มเราก็ตายนะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคน 4 5 6 นะคะ 1 2 3 7 8 เอาลองดูเด้อค่ะ ตัวนี้ แต่ว่ากำลังวันเรานี่เข้าสองตัวตลอดเลยนะคะ แต่งวดนี้แอดเล็ง 56 ไว้นะคะ แต่เสียดาย 6 ติดดับ แอดชอบ 6 นะคะ หลักร้อยนี่ โอ้ย แอดก็จะดับชนเด่น แอดก็จะเลือกเด่นล่ะค่ะ ทุกคนนะคะ บ่สนใจดอกดับเดิบ ตายย้อนดับนี่ละ มื้อใดก็ได้ ลองดูเด้อ จะลองดูเอาไปเป็นแนวทางดู 6 ก็มาเยอะนะคะ 6 ถือว่ามาดี งวดล่าสุดที่มันออกเห็นบ่ 97689 นะคะ ออกเลขพี่น้องเลย 89 หวยบ่แม่นมันสิออก 586 เลขธูปเฮาน่ะบ่เนาะ มีบ่ 86 ในนี่ โอ้ มีแค่ในตารางนะคะ ทุกคน มีแค่ในตาราง ไม่มีในนี้เนาะ มีแค่ในตารางค่ะ แคปเอาเลยค่ะ 3 4 5 นะคะ 6 นะคะ นี่ตัวแอดจับไว้ให้แล้วนะคะ โอ้ย อย่าสิแอดเน้นเถาะ แอดเน้นบ่เข้าดอกจ้ะ เน้นยากนะคะ พวกนี้นะคะ สวยงามพระราม 8 นะคะ มันจะมาไหมคะ เลขดังตัวใดเนาะ สูตรดัง สูตรดังค่ะ จันสิมาบ่ สูตรดังนะคะ สูตรฮอต สูตรฮิตบ่ อุ้ย แอดนึกว่าวันเมื่อวานนี้เนาะ ยังไง 1 ก็ไม่มา โอ้ 1 นี่ แต่ว่าก็บ่ได้ประมาทเด้ค่ะ เพราะว่ามันก็เด่นจริงๆล่ะค่ะ ไปไสก็ได้แต่ 1 นะคะ ห่วย วันศุกร์นี้จะเป็นตัวไหนเนาะ วันศุกร์ สวยทุกตัวนะคะ เดี๋ยวแอดสรุปให้นะคะ สรุปให้ทำให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ถ้ามาเดี๋ยวรีบลงให้เด้อ ของอาจารย์ค่ะ ถ้ามาเดี๋ยวรีบลงให้เบิ่งค่ะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ ชุดสามตัวเฮาก็จึ้งเด้อค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ นี่ อันนี้ของสูตรเก่านะ งวดเก่านะคะ โอ้ จึ้งอยู่เด้อค่ะ นี่ 170 ได้สองล็อกนะคะ ได้สองล็อกเลยนะคะ เลขลงมาทางนี้เนาะ ได้สองล็อกนะคะ ได้กันอยู่บ่นี่ นี่นะคะ อย่าลืมมาดูเด่นตัวนี้ด้วยนะคะ ทุกคน นี่เด่นชนนะคะ เด่นชนเห็นบ่ เด่นบน แอดชนเด่นบนหลานี่ โอ้ นี่ 1001 เลยตัวนี้ โอ้ 01 เลยจ้ะ ถ้าจับก็จะได้ 01 เนาะ แอดก็จะเอาของแอดตั้งนะคะ 01 นะคะ โอ้ หวยออกแล้วแม่นคัก ล่างนะคะ เข้าไปที่ 0 นะคะ ล่างชนกันที่ 03 นี่เข้า 0 เนาะ อันนี้เราก็ให้ดูนะคะ เลขดงเลขดับนะคะ มี 0 ไอ้สี่ตัวไปไม่ได้เลยนะคะ สี่ตัวนะคะ อู้ แอดฟันนะคะ เดี๋ยวฟันแล้วค่ะ ฟันแล้วนะคะ ชุดบนนะคะ ชุดบนชุดล่างของเฮาฟันแล้วค่ะ เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ ทุกคนเนาะ เอ้ย อันนี้เซนส์ทำงานนะคะ เซนส์ทำงาน มันก็แล้วแต่ค่ะ บางงวดก็จับได้น้อยคู่ บางงวดก็จับได้หลายคู่นะคะ แต่ว่าบนนี่ไปไม่ได้นะคะ เอ๊ะ แปลกจังเลยนะคะ บนเราทำไมมันก็หลุดดีค่ะ มันน่าจะเป็น โอ้ ถ้ามันออก 01 ล่างนะคะ 01 ล่างก็ไม่ได้นะคะ เหมือนจะไม่มี 01 ล่างเหมือนกัน โอ้ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคน ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตาม สวยทุกตัวเลยนะคะเนาะ มีแต่ตัวสวยๆ นะคะ ตัวไหนก็ดี โอ้ย เป็นจังไดเนาะ ออกทุกตัวแล้วค่ะ เพราะมันงามนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะสรุป เดี๋ยวทำแนวทางบนก่อนนะคะ ทำเนี่ย บนยังไม่ได้ทำเลย กำลังอันนี้บนอยู่ค่ะ เอานี่ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ เก็บข้อมูลนะคะ ใครที่ไม่ว่างก็รอดูชุดสรุปคืนนี้ได้นะคะ เย็นนี้แหละค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดค่อยๆ ทยอยทำแล้วก็ลงให้ดูเด้อ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ